หุย
แก้ผ้าแล้ว
เฮ้ย
ไม่มันอ้าขาคือแบบอันนี้คือขาแคปใช่ไหมตรงมากเลยอ่ะ ไม่ถึงกระเป๋าที่เก็บของอะตรงมากเลย
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง The Tuxedo สูทรักนักออกแบบครับ
ครับผมสิชนมานี่
ครับครับ ครับสวัสดีครับผมเทปครับรับบทเป็นสิชนครับ
พร้อมไหมตื่นเต้นไหมพี่เทปตื่นเต้นไหม
อันนี้คือรอมานานมากรอมานานมากๆที่แบบจะได้ดู
ตั้งแต่เกิดเลยปะ
ใช่ตั้งแต่ 27 ปีที่แล้ว
โอ้ย
เราเลยรอ teaser นี้มานานมากเฮ้ยคนหนุกเลยอ่ะ
ยังไม่เริ่มมาอยากดูแล้วไปเลยโหอ่ะยังเฮ้ยภาพสวยนะ
แต่
การตัดสูทอะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินครับ
นี่ไม่ใช่เรื่องเงินครับ
แต่มันเป็นเรื่องจิตใจด้วย
ฮะโอ้ยใครอ่ะ
การสูทที่ดีที่สุด
เห็นแค่มือ
น่าประทับใจที่สุด
เฮ้ยทำไมมันหล่อวะ
ยังรอ
เอ้าไม่แปลกไม่แปลกครับ
พี่ผมอะเขาตัดให้เฉพาะคนที่ถูกชะตาเท่านั้น
น่ารักเว้ย
ถ้าฉันไม่มีสูทใส่ภายในวันเกิดพ่อแล้วก็
เอ้า
พวกแกตายแน่
เฮ้ย
ดูอยู่นะ
นี่แหละ
เฮ้ยรออยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่อนะ
ชนอย่างหล่อ
ไม่ครับ ผมไม่ตัดให้
ไม่ตัดสูทเหรอ
นั่นแน่
สงสัยต้องใช้ความน่าสงสารเขา
ภาพสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยอ๋อเอ้ยกาโต้
ดูดิดูคุณอุ่นช่วยผมนะครับ
เฮ้ยเล่นดีนะสิชนเล่นดีนะเล่นดีนะ
เฮ้ย ปอน
เอ้าชนขนาดนี้ไม่คิดจะขอโทษเลยเหรอ
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
ผมแค่รู้สึกว่า
เอาแล้ว
บีบคุณมัน
เอาแล้ว
เกินตัวไปหน่อย จริงๆนายควรจะดีใจด้วยซ้ำที่ฉันเลือกร้านสูทกระจอกกระจอก
กระจอกซะหน่อย
เฮ้ย
แก้ผ้าแล้วเห็นป่ะกอกลับได้ป่ะมันเห็นนี่ครับสโลว์เนี่ย
เฮ้ยดูดิ เฮ้ย
ไม่มันอ้าขาคือแบบอันนี้คือขาแคปใช่ไหมตรงมากเลยอ่ะ ไม่ถึงกระเป๋าที่เก็บของอะตรงมากเลย
วุ้มอุ้ย
อุ้ยว้ายขึ้นมาจูบกันด้วย
นี่เธอไม่พร้อม หรือเธอไม่รักเราแล้วว่าอุ่น
โอ้โหมาอย่างเท่
เขาจะยกตำแหน่งของพี่ให้ผม
มันกวนตีนนะ
แล้วต่อจากนี้เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
นาวี
ไอ้นาวี นาวี
ชอบอ่านใจคนเลยไง
โห เอาอีกแล้ว
ถอดเสื้ออีกแล้ว
เอาอีกแล้ว โชว์อีกแล้ววันนี้
ทำไมคุณนาวีถอดเสื้อบ่อยจังเลยครับ
บางที
โชว์ของ
โชว์ของ
คุณอาจจะต้องเอาชนะความกลัวของตัวเองก็ได้นะ
อะไรครับของดี
ให้มันได้อะไรขึ้นมา ถ้าเกิดว่าผมเป็นอะไรไป ใครจะดูแลผม
ผมไง นางเงือกน้อย
โอ้ยโอ้ย ปรบมือ จูบเยอะนะ
ตอนเล่นก็ไม่รู้มันเยอะขนาดนี้นะ
จูบแบบเยอะอยู่นะ เฮ้จบแล้ว ดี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 แต่ละคนชอบซีนไหนกันบ้างครับมาเล่าให้ฟังหน่อย
ที่ชอบสุดจริงๆจะเป็นซีนปิดเหมือนเดิมเพราะรู้สึกว่าองค์ประกอบทุกอย่างมันโอเคแบบดีหมดเลย
อันสุดท้ายที่จูบนะ
เฮ้ย ยังไม่จูบเลยไหนจูบตรงไหน
เลย
กินชอบซีนนั่นแหละซีนที่อยู่ในห้องคุยกันที่แบบแชปไม่ใส่เสื้อ
ทำไมอ่ะ
ชอบเห็นแชปไม่ใส่เสื้อ ไม่ชอบซีนนั้นชอบอารมณ์ทุกอย่างใน mood ใน feel นั้น
ตอนนั้นเป็นไง
ไม่ก็เป็นไรก็อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ถ้าเป็นพี่นะพี่ชอบซีนที่เข้ามาแล้วร้องไห้ฟูมฟายอะไรเงี้ยเพราะมันจะมีอยู่ซีนนึงที่รู้สึกว่า ซีนนั้นนะรู้สึกว่าเล่นเล่นแล้วแบบมันสนุกแล้วก็หลุดขำบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ต้องชื่นชมมาว่าทุกคนที่อยู่ในซีนตอนนั้นอ่ะ keep อารมณ์ตัวเองได้ดีมากแล้วก็คง character ตัวเองไว้ได้อะไรเงี้ยทั้งที่แบบซีนนั้นมันน่าจะตลกนะอะไรเงี้ยแต่ทุกคนโอเค
ก็ยังไงก็สามารถติดตามซีรีส์ของเราได้นะครับผมสำหรับตอนแรกเลยวันที่ 5 มีนาคมเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับผม
ครับผม
ผ่านทางช่องทาง
จะเป็นแอปพลิเคชัน CS3 Plus ครับผม
ใช่แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของซีรีส์ของเรานะครับผม The Tuxedo ได้ที่ Instagram The Tuxedo TH YouTube The Tuxedo TH
ครับผมแล้วก็ Twitter ด้วย
ใช่ครับ The Tuxedo TH แล้วก็มีFacebook สูตรรักนักออกแบบ แล้วก็เวยป๋อ
เจ้า
ฉายจิ้งจงเชิญครับ
ก็พวกเราทุกคนก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผม
ครับ
รวมทั้งคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ก็พวกเราทุกคนตั้งใจทำอย่างมากเลย
ใช่กับซีรีส์เรื่องนี้
ครับผม